อ่าแล้วตอนนี้ผมก็ประกอบเคี่ยงอันนี้ให้เมียเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเรียกว่ารถถีบ รถถีบในฝันนะครับ คือฝันเอาว่าเป็นรถถีบนะครับ อ่าผม test test drive ก่อนนะฮะ ดูว่าเป็นไงบ้างนะฮะเบรกดีไหม หันขี้สักอย่างโอ้อันนี้หนืด นี่อย่างอันนี้หมอกเกิน โอ้ อ่าปรับไปที่โหมดความเร็ว หมดแล้วเหรอมาถ่ายความเร็วเนี่ยเดี๋ยวนี้สองสองสองอะไร เนี่ยความเร็วเนี่ยก็มาให้มันตรงๆสองกับมันก็ไปหันสอง เนาะเอาแปดเลย โอ้โคตรโคตรหนืดชิบหาย ประมาณสองอ่ะ speed สองเองเหรอโอ้ซาวไปที่สองซาวเอสละ เราเอาหม้อๆเลย
รู้ละรู้ละรู้ละ
ดูไหมหกสิบแปดแล้วมา มีแต่เสียงถอน